สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกตัดสินให้ปราสาทพระวิหารอยู่บนดินแดนอำนาจใต้อธิปไตยกัมพูชา ปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ที่ชายแดนไทยด้านอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษและชายแดนกัมพูชาด้านจังหวัดพระวิหาร กลายเป็นความขัดแย้งและคดีความครั้งใหญ่ระหว่างไทยและกัมพูชาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ภายหลังกัมพูชาได้รับเอกราช และเจ้านโรดมศรีหนุกษัตริย์กัมพูชาทรงสละราชสมบัติแล้วเข้าสู่การเมืองในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก่อนจะประกาศเรียกร้องให้ไทยคืนปราสาทพระวิหาร ซึ่งฝ่ายไทยไม่ยอมรับ จึงมีการตัดความสัมพันธ์ทางการทูตกับไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหนึ่ง และในปีต่อมาวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสอง เจ้านโรดมศรีหนุได้ฟ้องร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือศาลโลก ให้ไทยคืนปราสาทพระวิหารให้กัมพูชา กระทั่งวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกได้ตัดสินให้ตัวปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชา โดยมติ เก้า ต่อ สาม เสียง และมติ เจ็ด ต่อ ห้า เสียง ตัดสินว่าไทยต้องคืนวัตถุสิ่งประติมากรรม แผ่นศิลาส่วนปรักหักพังของอนุสาวรีย์รูปหินทราย เครื่องปั้นดินเผาโบราณ และปราสาทหรือบริเวณเขาพระวิหาร ให้แก่กัมพูชา หลังจากนั้น ยี่สิบ วัน รัฐบาลไทยโดยดรถนัดคอมัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้มีหนังสือไปยังอูทัน เลขาธิการสหประชาชาติขณะนั้น เพื่อประท้วงคำพิพากษาของศาลโลก และสงวนสิทธิ์ที่ประเทศไทย จะเรียกร้องปราสาทพระวิหารกลับคืนในอนาคต คดีปราสาทพระวิหารปะทุขึ้นอีกครั้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังกัมพูชายื่นคำร้องต่อศาลโลก เพื่อขอให้ตีความคำพิพากษาในปี สองพันห้าร้อยห้า ซึ่งต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ศาลโลกมีคำพิพากษาให้กัมพูชามีอำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่รอบตัวปราสาทพระวิหาร และขอบเขตใกล้เคียงปราสาท คำตัดสินของศาลโลกเป็นไปตามแนวทางการสู้คดีของฝ่ายไทย ขณะที่ศาลไม่รับพิจารณาข้อเรียกร้องของกัมพูชาเหนือพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร และไม่ได้ตัดสินว่าแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อ สองแสน ของกัมพูชา ผูกพันไทยภายใต้คดีเดิมในฐานะสิ้นเขตแดนไทยกัมพูชา และแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายร่วมมือกันพัฒนาปราสาทพระวิหารในฐานะมรดกโลก ขอบคุณข้อมูลจาก The Standard ก็ติดข่าวสารรอบวันกับเอี่ยวเรียวประกัน ได้ในครั้งถัดไปทุกช่องทางออนไลน์ครับ